อ่ะพบกันอีกคลิปหนึ่ง เมื่อกี้ครับรถจมเอียงไม่กล้ายก แมคโครเดินมาช่วยประคอง กันร็อกกี้ครับ ห้วยสวายครับชลประทานห้วยสวาย ตำบลสองชั้น เอามาต่อกันข้างๆกันเลยครับตรงนี้เป็นสิบล้อเท โอ้เสียงก็ กระหึ่ม โอ้ยาวมากระยะหนืด <laughs> อ้าวกันนี้นึกว่าใคร นายโจ๊กเกอร์ นายโจ๊กเกอร์ <laughs> ฮะ บอลกัน ทางนี้จะย้อนแสงนิดหนึ่งให้ชมบรรยากาศครับด้านหน้านั่นก็ สิบล้อขึ้นมาแล้วเอียงอยู่อะไรอย่างนั้นล่ะ นะครับเอียงกระเทเร่อยู่เลย ชมบรรยากาศรอบๆครับมันเยอะ อันนี้ก็ ทีมงานหกล้อครับสยามรัฐ พระเอกของเราครับ มาด้วยเอาด้านนี้ก็ คุณเหิน ยกทั้งเอียงเลย อ๋อ อันนี้เดินมาก็คุณเจี๊ยบ อ่ะเดี๋ยว หาร่มให้เด็กน้อยอยู่ก่อน เอ้ยรถเกรด งานนี้ชัดกว่า บรรยากาศก็จะประมาณเหมืองไอเป็นเหมืองครับเหมือง มีแต่เครื่องจักรกลหนักครับทางนี้ก็ อ่ะเราจะมองไปรอบๆ ห้วยสวายครับชลประทาน อ่ายก อ่าตัดท้ายไปแล้วครับจัดสามชาไปแล้วเบอร์หกครับทีมงานไม่มีปัญหา อ่าส่งถึงที่ครับเที่ยวนี้ โอเคครับ คันนี้ก็จอดอยู่นานแล้ว จะทำยังไง โอ้ทางนี้ก็ <laughs> อ้าวชยาจอดอยู่นานแล้วหันมาอีกทียังอยู่ที่เดิม <laughs> อ่าน้องเจครับ จะรอดไหม เอาเทเลย ไม่เอาละ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไป อ่าดูคันนี้ก่อน อ่าไม่เป็นไรครับใกล้ๆก็แมคโคร อ่าเรียบร้อย ชยาน่าจะเอียงหรือเปล่าไม่กล้ายก ดินเหนียวครับเทลงยาก เอางัดเอาอย่างนี้เลยเอาขึ้นมาก่อน อ่าโอเค ขึ้นไปครับ อ๋อด้านนี้ก็สิบล้อเอาลมแรงนิดนึงครับเสียงลมอาจจะแทรกเข้ามา พร้อมกับเสียงเครื่องยนต์ เบลเลอร์ก็วิ่งไปวิ่งมาครับทั้งวัน อ่าเดี๋ยวหลบรถนิดนึง ลมแรงมากครับสเก็ตหมวก อ่ะส่งถึงที่ <laughs> อ่าทำไมดินไม่ลงเลย ขึ้นไหล บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับช่วงนี้ เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่าง